ครับสวัสดีพี่น้อง FC ครับมื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่21นะครับ เมษายนนะครับ ครับมื้อนี้เซียนนาดีสิมา <coughs> วิเคราะห์นะครับพี่น้อง FC มาวิเคราะห์ลาวพัฒนานะครับ วิเคราะห์ชุดบนนะครับ ชุดบนนะครับตัวใดสิมาเป็นหลักร้อยนะครับเนาะ หลักร้อยหลักสิบนะครับเนาะพี่น้อง FC หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ครับตัวใดสิมีโอกาสมา ครับมื้อนี้ก็ อยากกะจิมา ให้พี่น้องเฮามาวิเคราะห์นะครับเพราะว่าเขียนไว้เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ ครับวิเคราะห์ชุดบนครับพี่น้อง FC ชุดบนนะครับมี9มี8มี7มี6นะครับ ครับเลข3ตัวนี้นะครับมี3ตัว4ตัวนี้มีโอกาสมาเป็นชุดบนนะครับ ตัวใดสีเด่นเนาะครับเนาะ ครับเซียนนาดีมาวิเคราะห์นะครับ บนนะครับ หลักร้อยบนนะครับ หรือว่าหลักหน่วยล่างเนาะครับเนาะ หลักร้อยบนหลักหน่วยล่างจะมาเป็นตัวเดียวกันนะครับพี่น้อง FC ครับถ้าเฮาวิเคราะห์ได้เลขหลักร้อย ครับก็เท่ากับว่าเฮาโชคมันไปนะครับ เพราะแต่ว่าเน้นๆก็คือวิเคราะห์หาเลขหลักร้อยเนาะครับเนาะ หลักร้อย <coughs> สิเป็นทั้งบนทั้งล่างนะครับพี่น้อง FC จะเป็นทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับเซียนนาดีก็ คัดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ยังบ่ทันได้ฟันธงนะครับพรุ่งนี้นะครับเนาะ พี่น้อง FC วันจันทร์นะครับเซียนนาดีก็จะมา จับเป็นชุดเน้นให้พี่น้องเฮาหรือว่าบ่เกิน เย็นนี้เนาะครับเนาะมื้อแลงนะครับประมาณ1 ทุ่ม 2 ทุ่มนะครับ ครับหลักร้อยบนนะครับมี9มี8มี7มี6นะครับมีโอกาสมานะครับ ภายใน4ตัวนี้นะครับเซียนนาดีก็คัดออกมาแล้วก็เหลือ เลข9กับเลข6นะครับพี่น้อง FC หลักร้อยบนนะครับ เอาสิมาคือจังเฮา คำนวณไว้บ่นะครับเนาะ ครับตามสถิติแล้วนะครับ หลักร้อยบนนี่ที่เซียนนาดีเฮ็ดไว้เนาะครับเนาะ มีโอกาสหลายเด้อพี่น้อง FC 9กับ6นะครับ9กับ6นะครับจับคู่นะครับ ถ้ามีโอกาสมาบนนะครับก็มี98นะครับ98 97แล้วก็69ครับพี่น้อง FC 98 97แล้วก็69นะครับ ครับส่วน วิเคราะห์ชุดล่างเนาะครับเนาะชุดล่างนะครับ ชุดล่างก็มีอยู่4ตัวคือกันนะครับมีโอกาสมา ครับ ล่างนะครับพี่น้อง FC ก็หาตัวประกบ9กับ6ก็พอเนาะครับเนาะ เอาพี่น้องเฮาคงสิเข้าใจนะครับในตัวเลขของลาวพัฒนา ผู้ใดเคยเห็นลาวพัฒนาออกก็จะรู้เนาะครับเนาะ หลักร้อยเป็นทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับชุดล่างนะครับ ก็มี 6มี3มี9มี0นะครับ มี6มี3มี9มี0ครับพี่น้อง FC ครับก็คือ ชุดล่างเนาะครับเนาะชุดล่างนะครับหลักหน่วย9กับ6ชุดล่างเส้นอดีกับวิเคราะห์มาแล้วก็มี6นะครับ6กับ9นะครับอันนี้ก็ต้องเป็น6กับ9คือกันนะครับพี่น้อง FC สิเป็น6หยังเนาะครับเนาะระหว่าง63 93 90ประมาณนี้เนาะครับเนาะหรือว่า30เอาเส้นอดีขอ เวลาแป๊บหนึ่งนะครับวิเคราะห์เบิ่ง ครับคือแจ้งผลงานรอบที่แล้วนะครับ เซียนนาดีก็มั่นใจแห้งนะครับว่า2จะมาหลักร้อยนะครับเนาะ ครับมั่นใจแห้งว่า2จะมาหลักร้อยก็มา ตามเป้านะครับเนาะมาตามเป้าเลยนะครับรอบที่แล้ว เพราะว่าผลหวยลาวพัฒนาออกนะครับ ครับผลหวยลาวพัฒนาออก764นะครับ271นะครับ764 271เลขล่างออก42นะครับ ครับนี่คือเฮา หาจุดเด่นเนาะครับเนาะก็คือหลักร้อยนะครับหลักร้อย เฮาหาจุดหลักร้อยให้มันได้เนาะครับเนาะ ถ้าได้หลักร้อยแล้วนะครับก็มีโอกาสหลายนะครับ ที่เลขสิเข้าเนาะครับเนาะ ครับรอบที่แล้วเนาะครับเนาะผลงานของแอปแล้วก็ ฟัน2นะครับ ฟัน2รูด2นะครับมาอีหลีนะครับหลักร้อยนะครับ จับคู่นะครับพี่น้องที่ก็เข้าที่42ตรงๆนะครับเนาะ เข้าที่42ตรงๆนะครับ42ล่างนะครับ <coughs> ครับก็มาตามสเต็ปนะครับ ครับรอบนี้สิมาบ่นะครับเนาะ เอาภาวนาให้มานะครับเพราะว่า เจ้าหน้าที่ก็ยัง คิดว่านะครับ คิดว่าเด้อพี่น้อง FC สามารถตามสูตรแล้วก็ต้องมาตัวนี้แท้แน่นอนนะครับเนาะ <coughs> ครับหลักหน่วยหลักสิบล่างนะครับพี่น้อง FC หลักหน่วยหลักสิบล่างนะครับเนาะ เอาแอดก็จับคู่มาแล้วนะครับก็มี39 36 30นะครับ39 36 30นะครับ เอาสีฟันบนฟันล่างให้พี่น้องเขาเลยเนาะครับเนาะ เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับ ครับแคปหน้าจอไว้แล้วก็ บ่เกิน2 ทุ่มเด้อพี่น้อง FC เซียนนาดีสิฟันตัวใดตัวเน้นตัวเลขวิ่งนะครับ ฟันให้พี่น้องเฮา เอาแบบ เพิ่มความมั่นใจในตัวเจ้าของนะครับพี่น้อง FC เอาเปิดไฟเพราะว่าเซียนนาดีอยู่ในห้องเนื้อมันมืดนะครับเพราะว่า ลดแสงไฟออกเพราะมันแสบตาเนาะครับเนาะอยู่ในห้องเราก็เปิด เซียนนาดีก็เปิดแอร์ไว้ ออกทางนอกบ่ได้นะครับพี่น้องที่ร้อนแห้ง ครับนี่คือชุดวิเคราะห์ด้วยครับเด้อ ยังไม่ฟันธงนะครับ ลาวพัฒนาเซียนนาดีชุดวิเคราะห์นะครับชุดบนนะครับชุดล่างเนาะครับเนาะ นี่คือชุดบนชุดล่างเนาะครับเนาะวิเคราะห์แล้วนะครับออกมา อย่างละ3คู่นะครับ ครับชุดบนชุดล่างนะครับ ครับยังพันมีเลขวิ่งเด้อนะครับพี่น้องที่อย่าคอมเมนต์มานะครับว่าทำไมไม่มีเลขวิ่งนะครับ ถ้าเลื่อนคลิปผ่านบ่เข้าใจนะครับพี่น้องที่ เลขวิ่งนะครับประมาณ บ่เกินพรุ่งนี้เนาะครับเนาะตอนเช้าแล้วก็หรือว่าอาจย่างไว้อาจจะเป็นมื้อแลงนะครับประมาณทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มนะครับ ครับรอติดตามนะครับนี่คือ EP 1นะครับพี่น้อง FC EP 1นะครับ ครับรอติดตาม EP 2นะครับ ครับ EP 2นะครับรอติดตามนะครับ ครับให้พี่น้องเข้าแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งถ้า เทียบเคียงนะครับพี่น้องซี่ หรือว่าพี่น้องเข้าได้เลข จากอาจารย์อื่นเนาะครับเนาะเอามาวิเคราะห์เบิ่งใส่เลขเซียนนาดีก็ได้นะครับเนาะ ครับ เลขวิ่งยังบ้านฟันธงเด้อพี่น้องซี่ครับนี่คือชุดวิเคราะห์บนวิเคราะห์ล่างเนาะครับเนาะ ตัวใดสิมาเป็นหลักร้อยนะครับ ตัวใดสิมาเป็นหลักร้อยบนนะครับก็คือมีโอกาสมี9 กับ 6เนาะครับเนาะ แต่ยังบ่ทันได้การันตีนะครับเพราะว่าเซียนนาดีสิฟันลงเม็ดเดียวนะครับ แล้วก็ ชุดล่างนะครับมี 6 มี 3 มี 9 มี 0 นะครับพี่น้อง FC ตัวใดสิมาเป็นตัวเด่น เลขวิ่ง ตัวเด่นล่างเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก็ก่อนครับ EP 2 เจอกันอีกนะครับชุดฟันธงนะครับพี่น้อง FC สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ